ปลานิลที่เหลือจากเมื่อวานวันนี้จะเอามาผัดกะเพรากิน อันที่จริงเมนูนี้ไม่เคยมีใครทำกินมาก่อนเลยนะเนี่ย เป็นการพลิกแพลงเป็นการลองดูว่าถ้าปลานิลเอามาผัดกะเพราแล้วรสชาติจะออกมาเป็นยังไง เครื่องปรุงพร้อมทุกอย่างพร้อมเรามาลุยกันเลย เมนูทำกับข้าวเราเมียวันนี้เป็นเมนูผัดกระเพราปลานิลตั้งกระทะได้ก็ติดเตาแก๊สและใส่น้ำมันลงไปเลย การทำกับข้าวแต่ละครั้งไม่ใช่เรื่องง่าย เครื่องครัวทุกอย่างจะอยู่หลังห้อง แต่เวลาทำกับข้าวจะต้องย้ายเครื่องครัวมาหน้าห้องทำกับข้าวเสร็จก็จะย้ายกลับไปไว้หลังห้องเหมือนเดิม น้ำมันในกระทะร้อนแล้วก็ใส่พริกลงไป พอดีพริกแดงหมดเหลือแต่พริกเขียวพริกเขียวก็ตำใส่ไปเถอะลุงโอ๊กนี่ชอบทำอะไรแปลกๆชอบทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำกันเนาะใครที่เข้ามาดูคลิปคอมเมนต์มาตำหนิติชมได้นะครับลุงโอ๊กจะได้เอามาปรับแก้ไขในการทำคลิปคลิปของลุงโอ๊กไม่ใช่แนวทำกับข้าวอย่างเดียวลุงโอ๊กจะทำคลิปหลายๆแนวส่วนมากลุงโอ๊กชอบทำคลิปหาปูหาปลามากกว่าผัดพริกได้ที่แล้วก็ใส่ปลาลงไปผัดพริกกับปลาให้เข้ากันปลานี้ไม่ใช่ปลาที่ลุงโอ๊กหามาได้นะแต่เป็นปลาที่ลุงโอ๊กไปซื้อมาจากตลาดช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยววันไหนมีเวลาลุงโอ๊กจะทำคลิปหาปลาแล้วมาทำกับข้าวให้ดูนะครับผัดพริกกับปลาเข้ากันแล้วมาใส่เครื่องปรุงกันเลยนะครับเครื่องปรุงก็ใส่มั่วๆไปเลยครับใส่ซอสใส่ซีอิ๊วใส่ผงชูรสรสดีใส่ไปเลยครับลุงโอ๊กไม่รู้เหมือนกันนะเวลาลุงโอ๊กทำกับข้าวให้แม่บ้านกินรสชาติจะเป็นยังไงทุกครั้งที่ทำให้กินแล้วก็ถามคำตอบที่ได้รับก็คืออร่อยทุกครั้งส่วนลุงโอ๊กคนทำทำเองกินเองก็อร่อยเองครับที่สำคัญส่วนมากลุงโอ๊กทำกับข้าวไม่เคยชิมทำได้แบบไหนลุงโอ๊กก็จะกินแบบนั้นรสชาติเป็นยังไงลุงโอ๊กก็จะกินแบบนั้นของกินสมัยนี้ดีกว่าสมัยลุงโอ๊กตอนเด็กเยอะสมัยลุงโอ๊กเป็นเด็กพ่อแม่จะไปขุดเผือกขุดมันมาหุงใส่ข้าวให้ลุงโอ๊กกินก็ยังโตและอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่ขี้เหนียวหรือประหยัดนะครับแต่สมัยก่อนลำบากจริงๆหลังจากใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยทุกอย่างแล้วใส่น้ำลงไปใส่น้ำเสร็จปล่อยให้น้ำเดือดสักพักแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปตอนนี้เริ่มมีกลิ่นหอมของผัดกระเพราปลาแล้วครับกลิ่นหอมนี้ไม่ได้อยู่เฉพาะในบ้านเช่าของตัวเองนะครับกลิ่นหอมไปทั่วเลยครับใครได้กลิ่นบ้างครับบอกด้วยครับตอนนี้ทุกอย่างสุกได้ที่แล้วครับแล้วก็มาใส่ใบกระเพราไปเลยใบกะเพรานี้เด็ดไว้แล้วล้างแล้วนะครับใส่ใบกะเพราแล้วผัดต่อสักหน่อยเพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันมีคนบอกว่าสำเนียงลุงโอ๊กเหมือนเขมรจังเลยถามหน่อยสิเขมรตรองไหนรอเรือชัดเจนขนาดนี้จะเขมรได้ยังไงบ้านเกิดของลุงโอ๊กอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอขุขันธ์ภาษาท้องถิ่นที่พูดกันเป็นภาษาอีสานใต้แล้วลุงโอ๊กจะเขมรตรองไหนแต่ก็เอาเถอะจะเขมรจะสวยจะลาวเราก็คนไทยเหมือนกันเราไม่ควรมาแบ่งแยกกันเรียบร้อยผัดกระเพราปลานิลเทใส่จานไปเลยจะอร่อยแค่ไหนให้ภาพบรรยายคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพลุงโอ๊กก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามในช่องของลุงโอ๊กเบรเตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ